หลักสูตรประกาศนียบัตรการสร้างโมเดลธุรกิจเพื่อการเป็นผู้ประกอบการรหัสหลักสูตร 3502422 อาจารย์ผู้สอนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันทิราพร สิรินนท์อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการจัดการ สาขาวิชาบริหารธุรกิจคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จำนวน 3 หน่วยกิตจำนวนชั่วโมงรวมตลอดหลักสูตร 45 ชั่วโมง วัตถุประสงค์ของหลักสูตรระยะสั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุ ดังนี้ 1. มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการสร้างโมเดลธุรกิจของธุรกิจชุมชน ธุรกิจสตาร์ทอัพ และธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม 2. เกิดทักษะในการนำความรู้จากกระบวนการมาใช้ในการสร้างโมเดลธุรกิจของธุรกิจชุมชนธุรกิจสตาร์ทอัพ และธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม 3. มีคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์และจิตสาธารณะในการประกอบธุรกิจ 4. มีความรอบคอบในการประกอบธุรกิจ มีลักษณะนิสัยที่ดีในการสร้างธุรกิจ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีจิตสาธารณะในการประกอบธุรกิจหน่วยการเรียนรู้ 3 หน่วยการเรียนรู้ได้แก่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การสร้างโมเดลธุรกิจชุมชนเพื่อการเป็นผู้ประกอบการหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การสร้างโมเดลธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อการเป็นผู้ประกอบการหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การสร้างโมเดลธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเพื่อการเป็นผู้ประกอบการ